สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะ พามาดูวิธีการสำหรับการปักหมุดนะครับ ป้องกันเวลาเราลืมสถานที่ที่เราไปนะครับ ซึ่ง สมมุติเราไปสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วเรากลับไปแล้วเราอยากจะมา สถานีสถานที่ที่เราเคยไปเมื่อเดือนที่แล้วแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเรานึกไม่ออก เราลืมนะครับหาใน กูเกิ้ลแมพ บางทีมันก็ไม่ตรงไม่เจอบ้างอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ เลยมาแนะนำขั้นตอนของการ ปักหมุดแล้วก็ การใส่ป้ายกำกับนะครับ เวลาเราจะมาสถานที่ที่เราเคยมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็จะไม่ไม่หลงทางด้วยนะครับวิธีการง่ายๆเลยครับอ่ะอย่างตอนนี้ สมมุติผมอยู่ตรง ไอ้ ลูกศรสีแดงเนี่ยนะครับ ผมอยู่ตรงเนี้ย นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยผมจะมาตรงนี้อีกนะครับแต่อาจจะลืมหรืออาจจะเป็น สองสาม เดือนจะมาทีเนี้ย ก็ เดี๋ยวจะลืมนะครับผมก็ต้องปัก จุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับวิธีขั้นตอนในการปักหมุดแล้วก็ทำป้ายกำกับก็ดังนี้นะครับให้กดไปตรงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เรา ใส่ป้ายกำกับเลยนะครับ สมมุติผมจะใส่ว่า บ้าน นะครับ ใส่คำว่าบ้านเพื่อนนะครับ แล้วผมกดเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาในเดือนหน้าเราก็จะไม่หลงแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ บ้านเพื่อนก็จะมาขึ้นตรงที่เราใส่ป้ายกำกับนะครับพอเรามาครั้งหน้าหรือ นานๆเรามาที ก็จะไม่หลงนะครับสมมติบ้านเพื่อนใช่ไหมตรงนี้ ก็สามารถที่จะขอเส้นทางได้เลย นี่ เห็นไหมครับ วิธีการ
ผมก็ตัดตัดเอาผม
<laughs> วิธีการก็ง่ายๆแบบนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับเผื่อกรณีที่ เราไม่ต้องเสียเวลาหา ตำแหน่งไม่ต้องเสียเวลาหา แผนที่นะครับใช้วิธีการ ติดป้ายกำกับเลยนะครับ ก็ง่ายดีสะดวกนะครับรวดเร็วไม่หลงด้วยนะครับ